เข้าสู่การรายงาน Breaking News จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวีทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้ค่ะ วิทยาลัยการอาชีพหนองแคได้ทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระพุทธรูปและพระวิษณุกรรมขึ้นประดิษฐานณแท่งประดิษฐานที่ได้จัดสร้างขึ้นใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลโดยได้มีคณะผู้บริหารครูอาจารย์และนักศึกษาเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ
ที่วิทยาลัยการอาชีพหนองแค คณะผู้บริหารครูอาจารย์นักศึกษาวิทยาลัยการอาชีพหนองแค นำโดยนายประเวศยอดยิ่ง ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองแค ได้ทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระพุทธรูปและพระวิษณุกรรมขึ้นประดิษฐานณแท่นประดิษฐ์ที่ได้มีการจัดสร้างขึ้นใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ยังมีผู้บริหารวิทยาลัยต่างๆในสังกัดการอาชีวศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดสระบุรีรวมไปถึงผู้ที่ร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างเดินทางมาร่วมพิธีครั้งนี้จำนวนมาก โดยพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระพุทธรูปและพระวิษณุกรรมได้จัดให้มีพิธีพราหมณ์และพิธีสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์สวดสมโภชเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยเกจิอาจารย์ชื่อดังในเขตอำเภอหนองแค ร่วมนั่งปรกอธิษฐานจิตสี่ทิศได้แก่พระอาจารย์น้อมเจ้าอาวาสวัดหนองจระเข้พระอาจารย์จำลองวัดเกาะลอยพระอาจารย์ชมวัดโคกมะตูมและพระอาจารย์ปั่นวัดบัวลอย
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิ
ครับวันนี้เป็นวันที่ชาววิทยาลัยการอาชีพหนองแคจังหวัดสระบุรีมีความภาคภูมิใจมีความรู้สึกยินดี เป็นอย่างยิ่ง ในวันที่เราได้ประดิษฐาน พระพุทธรูป และก็องค์วิษณุกรรมสิทธิ์ประจำวิทยาลัยการอาชีพหนองแค ซึ่งองค์พระพุทธรูป เป็นองค์ที่ได้รับบริจาคมาจากญาติธรรม เราประดิษฐาน ออยู่แท่นเดิม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
โดยการจัดสร้างองค์พระวิษณุกรรมได้เริ่มจัดสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาพร้อมกันนี้ทางวิทยาลัยการอาชีพหนองแค ยังได้มีการจัดทำบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปประจำวิทยาลัยโดยได้เงินสมทบทุนจากการทอดผ้าป่ามหากุศล เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบเจ็ด จากนั้นดำเนินการจัดสร้างและทำพิธีหล่อองค์พระวิษณุกรรมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยได้ทำการหล่อองค์พระวิษณุกรรมจริง ที่โรงหล่อพระดวงกมลจังหวัดชัยนาท และในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีการประกอบพิธีอัญเชิญพระพุทธรูปและองค์พระวิษณุกรรมขึ้นประดิษฐานยังแท่นประดิษฐานที่ได้มีการจัดสร้างขึ้นใหม่ สำหรับองค์พระวิษณุกรรมหรือพระวิษณุกรรมสิทธิ์องค์นี้มีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร และพระพุทธรูปประจำวิทยาลัยการอาชีพหนองแค มีความสูง สองร้อยสี่สิบ เซนติเมตร เป็นพระพุทธรูปปางลีลา
สำหรับองค์วิษณุกรรมสิทธิ์ องค์เดิมจะเป็นองค์ที่ได้รับ จัดสรรมาจากสอส เราได้ระดม ทรัพยากรจาก นักเรียนนักศึกษาผู้ปกครองครูประชาชนทั่วไปในการที่จัดสร้างองค์วิษณุกรรมสิทธิ์ ประจำวิทยาลัยการอาชีพหนองแคซึ่งเป็นปางยืนอย่างที่เราเห็น ก็ด้วยความตั้งอกตั้งใจที่จะให้ พระพุทธรูปและองค์วิษณุกรรมสิทธิ์เป็นที่เคารพสักการะของ นักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์ผู้บริหารและประชาชนทั่วไป เราก็ขอขอบคุณญาติธรรมทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในการ ทำงานในครั้งนี้จนสำเร็จก็ขอเชิญชวน ท่านผู้ปกครองประชาชนทั่วไปที่เคารพนับถือเคารพศรัทธา องค์พระวิษณุกรรมสิทธิ์ องค์พระพุทธรูปประจำวิทยาลัยของเราได้มาเคารพสักการะ ตามที่ท่านปรารถนา ขอขอบคุณครับ
และนี่คือการรายงาน Breaking News จากทีมข่าวสระบุรีเคเบิลทีวีทีวีของคนสระบุรีในช่วงนี้ค่ะ